กลับมารุกตลาดเดือดสรุปจุดเด่นพร้อมรีวิวขับจริงที่เมืองนอก Suzuki Fronx รถ SUV ถูกสุดของค่าย ออปชั่นจัดเต็มขุมพลังไฮบริดเตรียมเปิดตัวในไทยปีนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่ารถ B-SUV ในบ้านเราถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยขนาดที่กำลังดีเหมาะกับการใช้งานในเมือง มีความอเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลาย แต่มีความสูงมากกว่ารถเก๋งลุยบนถนนเมืองไทยได้สบาย Suzuki ก็เป็นอีกหนึ่งค่ายที่จะเข้ามาในตลาดนี้ด้วย Suzuki Fronx รถ SUV ที่มาพร้อมความคุ้มค่าตามสไตล์ของค่าย ซึ่งมีข่าวว่าเตรียมเปิดตัวขายไทยในปีนี้ มาดูกันว่าเจ้า Fronx มีความน่าใช้ยังไง ราคาค่าตัวถ้าขายจริงจะอยู่ที่เท่าไหร่ และการปิดโรงงาน Suzuki ในบ้านเราจะส่งผลอะไรไหม พร้อมรีวิวจากต่างประเทศอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ Suzuki Fronx เปิดตัวครั้งแรกในอินเดียเมื่อต้นปี 2023 และเปิดตัวในญี่ปุ่นเมื่อปลายปี 2024 ที่ผ่านมา เป็นรถสไตล์ SUV crossover มิติตัวรถยาว 3.995 เมตร กว้าง 1.765 สูง 1.55 และมีระยะฐานล้อยาว 2.52 เมตร คู่แข่งที่ใกล้เคียงกันคงหนีไม่พ้น Honda WR-V ที่มีความยาว 4.06 เมตร กว้าง 1.78 สูง 1.608 และมีระยะฐานล้อยาว 2.481 เมตร พบว่าเจ้า Fronx จะสั้นกว่า 6 เซนครึ่ง แคบกว่าเซนครึ่ง เตี้ยกว่า 5.8 เซน แต่ฐานล้อยาวกว่า 3.9 เซน ถือว่าเป็นรถที่ขนาดค่อนข้างกระทัดรัด สามารถใช้งานในเมืองได้อย่างคล่องตัวเลยทีเดียว ขุมพลังของ Suzuki Fronx ถ้าขายในไทยคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด น่าจะใกล้เคียงกับสเปคที่ญี่ปุ่น ประกอบไปด้วยเครื่องเบนซินขนาด 1.5 ลิตร 4 สูบ รหัส K15C ให้กำลังสูงสุด 101 แรงม้า 135 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ทำงานร่วมกันกับระบบ Mild Hybrid แบบ SVHS มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ช่วยเพิ่มกำลังสูงสุด 3.1 แรงม้า และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 6 mAh หรือมีอีกความเป็นไปได้ถ้าทางค่ายยกเครื่องยนต์สเปคอินเดียมาเลย ใช้เครื่องเบนซิน 1 ลิตรเทอร์โบ Boosterjet รหัส K104 ให้กำลังสูงสุด 100.6 แรงม้า แรงบิด 148 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์ออโต้ 6 สปีด ทำงานร่วมกันกับระบบ Mild Hybrid แบบ SVHS เหมือนกัน มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มกำลังสูงสุด 13.5 แรงม้า และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 8 mAh ที่ใหญ่กว่านิดนึง ทั้งหมดนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้าหรือขับเคลื่อน4ล้อให้เลือกในสเปคญี่ปุ่น มีช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังแบบ Torsion Beam พร้อมล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว และยางขนาด 195/60 R16 ดีไซน์ภายนอกของ Suzuki Fronx ด้านหน้ามาในสไตล์สายลุย ส่วนด้านท้ายเป็นสไตล์ลาดลงแบบคูเป้ กระจังหน้ามีเส้นโครเมียมแทรกตรงกลาง ไฟหน้าแบบ LED 2 ชั้น พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED พร้อม light bar ตลอดความกว้างของตัวรถ มีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำและแผ่นกระแทกสีเงินบริเวณชายล่างของรถ เพิ่มลุคสายลุยให้ crossover คันนี้ ดีไซน์ภายในของ Fronx จะคล้ายกันกับรุ่นพี่ซึ่งเป็นเก๋งท้ายตัดอย่าง Baleno มาพร้อมการตกแต่งห้องโดยสารแบบ two-tone และมีการบุนุ่มเพิ่มความหรูหราไฮโซ มาพร้อมจอมาตรวัด MID ขนาด 7 นิ้ว และจอกลาง Infotainment ขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมออปชันที่น่าสนใจอย่าง Head-Up Display แท่นชาร์จไร้สาย ระบบเสียงลำโพง 6 ตำแหน่ง เบาะหลังพับได้แบบ 30-40 รวมถึงรองรับระบบเชื่อมต่อมือถือ Suzuki Connect มาให้ด้วย ส่วนระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ก็ให้มาครบครัน ทั้งถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง กล้องรอบคัน 360 องศา จุดยึดเบาะ Baby ISOFIX เซ็นเซอร์กระยะรวมถึงระบบ ABS EBD ESC แต่ในสเปคญี่ปุ่นจะให้ระบบความปลอดภัยที่เหนือกว่าสเปคอินเดีย ทั้งเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮและระบบช่วยเหลือการขับขี่ ADAS ทั้ง Adaptive Cruise Control ทำงานได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot RCTA ระบบเตือนและป้องกันการออกนอกเลน ระบบช่วยเบรกต่างๆ ระบบอ่านป้ายจราจรและระบบอื่นๆ มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวขับจริงที่เมืองนอกกันต่อ ฝากแวะกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้ทีมงานด้วยนะครับ สเปคและหน้าตามาเป็นแบบนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่ารถคันจริงจะเป็นยังไง เราเลยขอพาทุกคนบินลัดฟ้าไปญี่ปุ่น ดูรีวิวจากช่อง ช่องอะไรเนี่ย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกเขาบอกว่าเป็นการออกแบบที่แตกต่างกันกับซูซูกิรุ่นอื่นที่ขายในญี่ปุ่น โดย Fronx เป็นรถที่ผลิตขายในอินเดีย ต้องการให้รถมีภาพลักษณ์ที่พรีเมียมขึ้นจากรถทั่วไปในญี่ปุ่น สะท้อนออกมาในอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มา เช่นการตกแต่งภายใน กระจกกั้นเสียงหรืออุปกรณ์ซับเสียงบริเวณฝาท้าย ภายในของ Fronx มาพร้อมกับตกแต่งที่ดูหรูหราและมีออปชั่นจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่เต็มทุกปุ่มด้วยระบบ ADAS งงว่ากดปุ่มไหนดี พร้อมตกแต่งด้วยสีดำเงาและมี Paddle Shift มาให้ เบาะด้านหน้าหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพดี มีเบรกมือไฟฟ้า และสังเกตได้ว่าข้างๆ จะมีระบบอุ่นเบาะมาให้ด้วย การตกแต่งภายในมีวัสดุที่หลากหลาย ทั้งการหุ้มหนังสีแดงเบอร์กันดี้ วัสดุสีดำเงาและสีเงิน เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถ ส่วนการใช้งานอุปกรณ์ภายในทำได้สะดวกในระยะที่มือเราเอื้อมถึง เมื่อเข้ามาลองหย่อนก้นนั่งที่เบาะแถวหลัง สัมผัสแรกคือไม่ได้นุ่มเท่าไหร่นัก มีการหุ้มเบาะสีทูโทนเหมือนกับเบาะหน้า พื้นที่วางขามีเหลือเฟือ คนรีวิวสูง 173 เซนนั่งหลังตัวเองที่ขับอยู่ข้างหน้าได้สบายๆ บริเวณใต้เบาะหน้าจะเป็นตำแหน่งของแบตเตอรี่ไฮบริด มีช่อง USB ไว้ชาร์จไฟด้านหลัง 2 จุด น่าเสียดายที่เบาะหลังไม่สามารถปรับเอนได้ พื้นที่เก็บของด้านหลังนั้นค่อนข้างกว้างแต่อาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่มีช่องเก็บของเพิ่มเติมใต้พื้นมาให้ มาถึงเรื่องที่ใครหลายคนอยากจะรู้ว่าการขับขี่เป็นยังไงกันบ้าง คนรีวิวเริ่มจากรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า ในการขับขึ้นเขา ตัวรถมีอัตราเร่งที่ค่อยๆมา แม้เขาจะกดคันเร่งแบบเต็มที่ ตัวรถมีสไตล์การตอบสนองที่ค่อนข้างสปอร์ต เครื่องยนต์ไม่ได้ตอบสนองโหดเท่า Swift Sport แต่ก็ถือว่าตอบสนองตามเท้าได้ดีทีเดียว การบังคับควบคุมถือว่าเป็นรถที่ขับสนุก และยิ่งขับบนทางโค้งและใช้ Paddle Shift จะยิ่งสนุกเข้าไปอีกขั้น และเมื่อขับคันนี้จะพบว่าห้องโดยสารเก็บเสียงภายนอกใช้ได้ นอกจากเสียงเครื่องยนต์เวลาเร่งความเร็วแล้ว เสียงตามขอบประตูซุ้มล้อก็ถูกบุด้วยวัสดุซับเสียงไปที่เรียบร้อย ในภาพรวมรถคันนี้ไม่ได้สปอร์ตจ๋าแบบ Swift แต่ก็ไม่ได้นุ่มเกินไป นอกจากนี้การปรับจูนช่วงล่างของ Fronx สเปคญี่ปุ่นน่าจะต่างจากสเปคอินเดียตรงที่จะกระชับและสปอร์ตกว่าเล็กน้อย ส่วนการลองรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนัก แต่จะรู้สึกเสถียรและเป็นก้อนเดียวกันมากกว่า มาลองขับกันที่ช่วงความเร็วสูงบนทางด่วนกันบ้าง คราวนี้จะใช้รุ่นขับเคลื่อน4ล้อ คนรีวิวรู้สึกว่าพวงมาลัยของ Fronx ไม่ได้เบาสบายเหมือนกับ Suzuki รุ่นอื่นๆที่ขายในญี่ปุ่น แต่ให้ความลื่นไหล เมื่อเร่งความเร็วจะพบว่าเครื่องยนต์ไม่ได้ตอบสนองทันที แต่ก็เพียงพอกับการใช้งาน เมื่อลองใช้โหมดสปอร์ตเครื่องยนต์จะตอบสนองได้ดีขึ้น แม้จะไม่ได้มีผลกับอัตราเร่งความเร็วสักเท่าไหร่ ถือว่ารถคันนี้มีการออกแบบให้พรีเมียมกว่ารถซูซูกิทั่วไปแม้แต่ในญี่ปุ่น ในความเร็วสูงพวงมาลัยไม่ได้มีระยะฟรีมากเกินไปทำให้ขับทางตรงยาวๆได้สบายเป็นรถที่สามารถขับได้ในทุกวันเลยทีเดียว แม่เล่ามาถึงขนาดนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าเขาขายที่ราคาเท่าไหร่ Suzuki Fronx มีราคาขายที่อินเดียอยู่ที่ประมาณ 752,000 ถึง 1,304,000 รูปี หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 302,000 ถึง 524,000 บาท ส่วนสเปคญี่ปุ่นที่มาพร้อมออปชั่นจัดเต็ม จะมีราคาอยู่ที่ 2,541,000 ถึง 2,827,000 เยน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 562,000 ถึง 625,000 บาท โดยนำเข้าจากอินเดียอีกที Suzuki มีแผนนำ Fronx มาขายในประเทศเพื่อนบ้านอย่างอาเซียนที่อินโดนีเซีย ซึ่งคาดว่าจะมีราคาอยู่ระหว่าง Baleno และ XL7 Hybrid คิดเป็นเงินไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 610,000 ถึง 664,000 บาท หากเทียบกันโดยอ้างอิงจากราคาของรถที่นำเข้าจากอินโดนีเซียอย่าง XL7 Hybrid รุ่นใกล้เคียงกับที่ขายในบ้านเรา มีราคาขายที่อินโดอยู่ที่ 313 ล้าน5แสนรูเปีย หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 664,000 บาท เทียบกับที่ไทยราคาพิเศษช่วงแนะนำ 799,000 บาท พบว่าราคาเพิ่มขึ้นประมาณ 20.3% เราจึงคาดการราคาของ Suzuki Fronx ในบ้านเราถ้าได้เปิดตัวขายจริงๆ จะอยู่ในช่วง 734,000 ถึง 799,000 บาท ซึ่งน่าจะสู้กับคู่แข่งโดยตรงอย่าง Honda WR-V ได้สบายๆ ที่ราคาคาดการณ์เราต้องเทียบจากรถนำเข้ามาขายในบ้านเรา เนื่องจาก Suzuki ยุติการผลิตที่โรงงานในไทยเป็นที่เรียบร้อย แน่นอนว่ารถรุ่นใหม่ๆจะต้องเป็นรถนำเข้าอย่างเดียว หากต้องการราคาที่แข่งขันกับคู่แข่งได้ คงต้องนำเข้าจากโรงงานที่ผลิตในอาเซียน แต่ต้องย้ำกันอีกทีว่า Suzuki ยุติการผลิตเฉพาะโรงงานในไทยไม่ได้ยุติการขายในบ้านเราแต่อย่างใดนะครับ แบรนด์ Suzuki ในไทยต้องยอมรับว่าเป็นแบรนด์รองที่มียอดขายไม่ได้มากมายนัก แต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆ ด้วยจุดขายด้านความคุ้มค่าคุ้มราคาและความทนทานของตัวรถ จึงทำให้ยังมีแฟนคลับในบ้านเราอยู่ไม่น้อย ถึงแม้จะปิดโรงงานไปแล้ว แต่ก็ยังนำเข้ารถจากประเทศเพื่อนบ้านมาขายได้หลายรุ่น รวมถึง Suzuki Fronx คันนี้ ที่คาดว่าจะมาเปิดตัวภายในปี 2025 และคุณล่ะครับ ชอบรถคันนี้หรือเปล่า อยากให้พี่ Suzuki เอารุ่นไหนมาขายที่ไทยกันบ้าง มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ